อยู่ในป่า
ไม่อีหลีมุ้ยหมอลำป่าบะหมอลำ บ้านป่าเมืองนอน เออ หมอลำบ้านป่า
มึงจะได้
เดินมาถึงแล้วนะพวกเรานี่ มุ้ยหมองอยู่พี่น้องมาอยู่ในป่ามือนี่ก็คือ อ่าอยู่กับป่าจริงๆเลยบ่มีหลังคาบ่มีอย่างนะครับ พี่น้อง วันนี้เรามากกว่าเกือบร้อยชีวิตนะฮะทุกคนรวมพนักงานรวมทุกอย่าง เออเรามีทั้งคอนเสิร์ตในผับในบาร์ในหมอลำใหญ่แล้วก็มีมีทุกรูปแบบงานทั้งมีหลายแบบพี่น้องนะครับ อันนี้อยู่แบบนี้เลย อยู่ไผ่มันเลยพี่น้อง อยู่น้ำปลาน้ำดงมีน้ำงูสิงงูสัตว์อันงูสวัสด
งูเขียวเรียกอะไรมา
เอาพี่แก้ว มองร่างแต่หนาวตัวนั้น เออเห็นปะล่ะ
อีกไม่กี่นาทีนะคะอีกอึดใจเดียวครับพี่น้องคะ
อาชีพพากันแต่งหน้าอยู่เนี่ยพี่น้อง อยู่กับปูกับยาอันรถบัสหางเครื่องคุณนะพี่น้องเห็นปะนั่นคุณ
ไปเฮ็ด
รถบัสหางเครื่อง
ไปเฮ็ดคักแก
เอออันนี้ก็หางเครื่องส่วนหนึ่งอยู่ใต้ห้าน
จังหวัดร้อยเอ็ด
ส่วนหนึ่งก็เตรียมตัวขึ้นห้านแล้วพี่น้อง
เพียงร้อยยี่สิบ
อาจจะพาโลกตัวมาได้เพราะว่ามันเป็นงานสามงานซี หมองอยู่หมองเศร้าอาจจะพาโลกตัวปรับตัวบ้านได้ได้ ปรับตัวไม่ได้นะครับ ก็แต่ว่าก็ได้กำลังใจเยอะซีไปไปงานไหนคนก็จะทุกงานไปหมองไหนคนก็หลายสู้หมองพี่น้องนี่ดี ไปแสดงมาในคนก็แตกสวดเมื่อคืนเนี่ยก็แตกสวดพี่น้องเด้ออย่างเช่นอันเนี้ยคือกัน ศิลปินเขาสปีดิสมืออาชีพคุณน้องยูริน่ะไปเบิ่งทุกนั่นน่ะไปเอกไงเขาน่ะ แต่งหน้าแล้วๆตอนนี้กับมู
สวัสดีครับ
หมอลำใหม่ครับ
เออแม่นครับผม
ไม่
อยู่น้ำผื่นก่อนเด้อ
มามาลำใหม่ครับผม
ขอ ขอเต้นจากแม่เร็วแม่แม่ขอขอเต้นหน่อยเร็ว
แม่ครับขอเต้นหน่อยด้วยครับผมหมอลำใหม่ได้นี่ครับผม
ลูกที่เราเอาลูกแม่ขอเต้นขึ้นมาลูก
ชุดเป็นอาหารหมดเรื่องเลย
ขอเต้นขอเต้นเด้อ ขอขอเต้น
ขอละเต้นครับผม
ผู้ชายยังไม่เคยสินเอา เออคลิป
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุง โอ้ย
เพลงไหนก็เปิดเลยจ้าเพลงไหนก็เปิดค่ะไหนก็เปิดเลยค่ะ
พาไปดูอัน ไพ่เบิงเต้นบอลนะครับ มีคลิปมาเดี่ยวนะครับผม
จ้า
ผันตัวจากช่างทำผมมาเป็น
ไม่ได้ผันค่ะ
เบคอัพ เขาให้ผัน
เออ เปิดเพลงเนจ้าเพลงอย่างก็เปิดเลยค่ะเพราะมันบ้อง
เดี๋ยวพามาดูเต้นบอลนะครับ
อ๋อ
ผมบอลกับ มีน้ำผื่นน้ำหยาให้กันนะครับ พี่น้อง น้องนาริตาก็มานะครับ น้องนาริตาก็มาก็มาอยู่สิละพี่น้องนี่น้อง โกกีคนสวยนะครับ บอลกับยูน้ำผื่นนี่กันนะพี่น้องเอ้ย หมอลำไม้ประท่านมีหยังนะครับ ผม อยู่น้ำผื่นน้ำหยาไปก่อนพี่น้อง น้ำงูงูสิงงูเขียวว่าไป ครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าเวทีนะครับ ผม เอฟ ซี ทั้ง